นายกรัฐมนตรีลงพื้นที่ในจังหวัดเชียงใหม่สำรวจราคาสินค้าในตลาดสดสันกำแพงก่อนลงช่วยเหลือผู้สมัครหาเสียงในพื้นที่ ราคาสินค้าในหลายจังหวัดภาคเหนือมีการปรับราคาสินค้าขณะที่รัฐหามาตรการดูแลผลกระทบ รายงานพิเศษวันนี้ไปดูมาตรการป้องกันยาเสพติดในชุมชนของทางเทศบาลเมืองแม่โจ้
เทศบาลเมืองแม่โจ้นะคะได้หาแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชนและสถานศึกษา ส่วนจะทำอย่างไรนั้นนะคะไปติดตามจากรายงานพิเศษค่ะ
ปัจจุบันชุมชนในจังหวัดเชียงใหม่หลายพื้นที่ยังคงประสบปัญหาอาชญากรรมและยาเสพติดที่แพร่ระบาดในชุมชนและยังคงเป็นอีกปัญหาหนึ่งในสังคมไทยที่จะต้องหาแนวทางในการป้องกันการแพร่ระบาดของยาเสพติดในชุมชน ทั้งนี้เทศบาลเมืองแม่โจ้ร่วมกับตำรวจภูธรอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่จึงได้ร่วมกันวางแนวทางในการให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการดำเนินการป้องกันและแก้ไขปัญหาการแพร่ระบาดของยาเสพติดและปัญหาอาชญากรรมในพื้นที่ เบื้องต้นได้มีการนำตู้แดงแจ้งข่าวสารยาเสพติดและปัญหาข้อร้องเรียนมาติดตั้งในชุมชนในเขตเทศบาลเมืองแม่โจ้เพื่อเป็นจุดเริ่มต้นของการแก้ไขปัญหาอาชญากรรมในชุมชน
เทศบาลก็มีนโยบายที่จะ ดูแลพี่น้องชุมชนเรื่องความปลอดภัยนะครับ เพราะว่าขโมยกับโจรเรื่องต่างๆมันเยอะแยะมากมาย เจ้าหน้าที่ตำรวจของเราก็มีน้อย และเทศบาลเมืองแม่โจ้ก็ได้เห็นความสำคัญ และก็เป็นนโยบายของเทศบาล ที่เราจะต้องดูแลความปลอดภัยของพี่น้องในเขตชุมชนเราทั้งหมด ก็โดยโดยการเริ่มติดตั้งตู้แดง ประจำพื้นที่ในเขตเทศบาลประมาณ หกสิบ จุดนะครับ
อบอุ่นมากครับ เพราะมันช่วยเผื่อลูกบ้านจะมีปัญหาอะไรจะได้เขียนความคิดเห็นใส่ในกล่องแดงไว้ให้ตำรวจให้ตำรวจช่วยเหลือทางหมู่บ้านครับ
ให้เจ้าที่ตำรวจนะครับของสภ.สันทรายนะครับได้มาบริเวณตรงนี้นะครับวัตถุประสงค์หลักก็คือมาบริเวณตรงนี้แล้ว ตรวจสอบบริเวณใกล้เคียงนะครับดู แล อาคารบ้านเรือนนะครับแล้วก็ทักทายประชาชนในทั้งเวลากลางวันและกลางคืนนะครับอันนี้ก็คือวัตถุประสงค์เพื่อที่จะให้ตำรวจนะครับปรากฏกายให้ผู้ที่คิดที่จะกระทำความผิดหรือกำลังจะกระทำความผิดนะครับได้ ระมัดระมัดระวังตัวนะครับและก็ไม่ปฏิบัติความผิดนะครับ
การป้องกันและแก้ไขปัญหาดังกล่าวเป็นอีกหนึ่งแนวทางที่เป็นความร่วมมือระหว่างองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและหน่วยงานราชการที่จะร่วมกันในการป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดในชุมชนเพื่อร่วมกันสกัดกั้นการแพร่ระบาดของยาเสพติดตามนโยบายยุทธศาสตร์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดของรัฐบาล
ซึ่งเทศบาลเมืองแม่โจ้เองนะคะก็ได้เปิดโครงการเทศบาลเมืองแม่โจ้องค์กรสีขาวปลอดยาเสพติดเพื่อรณรงค์ให้ชุมชนและสถานศึกษาทุกแห่งปลอดยาเสพติดค่ะ ที่เทศบาลเมืองแม่โจ้นายปิยศักดิ์ยโสธนชัยนายกเทศมนตรีเมืองแม่โจ้เปิดโครงการเทศบาลเมืองแม่โจ้องค์กรสีขาวปลอดยาเสพติดซึ่งเทศบาลเมืองแม่โจ้ได้ร่วมกับสถานีตำรวจภูธรอำเภอสันทรายในการทำบันทึกข้อตกลงความร่วมมือในการรณรงค์ป้องกันไม่ให้มียาเสพติดในพื้นที่ ทั้งนี้จะมีการลงพื้นที่ชุมชนและสถานศึกษาในพื้นที่อำเภอสันกำแพงเพื่อเป็นการเฝ้าระวังขณะเดียวกันก็จะนำพนักงานลูกจ้างเข้ารับการอบรมและตรวจหาสารเสพติด เพื่อให้เป็นผู้นำในการป้องกันและแก้ไขต่อต้านการแพร่ระบาดของยาเสพติดเพื่อให้เป็นชุมชนและสถานการศึกษาอย่างเข้มแข็ง